ที่นี่ชะอำนะครับ เกิดอะไรขึ้น
ชะอำตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมฮะ ชะอำตอนนี้คือวันอาทิตย์นี่ชาวชะอำนี่เขาโพสต์เองนะครับ ชาวชะอำตัวจริงเสียงจริง ยืนยันเองว่าวันอาทิตย์ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่มีคนนั่งชายหาดเลยมันไปไหนหมด นี่ นะชะอำ แอดมินก็เพิ่งไปมาเมื่อ ไม่แน่ใจเดือนที่แล้วหรือเปล่านะ เพิ่งไปชะอำเพิ่งไปแถวหัวหิน ไปประจวบไปกินทุเรียนป่าละอูมานะครับ ถามว่านะ มันเงียบจริงๆไหมก็บอกได้คำเดียวว่าเงียบอย่างที่เห็นเลยครับ ก็คือมันจะแบบ ไม่ค่อยคึกคักคนมันไม่ค่อยไป นะพอเลยจาก เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยไปฝั่งเนี้ย ฝั่งตะวันตกใช่ไหม คนจะไปจากบางแสน เพราะบางแสนมันใกล้หนึ่งมันใกล้มันถูกมันประหยัด นะฮะ คนก็เลยจะไปแต่บางแสนส่วนทางชะอำเนี่ยคนไม่ค่อยไปครับเพราะอะไรนะ ไกล นะถามว่าไกลกับบางแสนไหมไกลกว่า นะ บางแสนนี่ประมาณ100 โลนี่ถึงละ แต่ชะอำนี่200 โลนะ ค่าเดินทางนี้เพิ่มขึ้นนะ นะหัวหินชะอำอะไรพวกเนี้ย นะครับ แล้วถามว่าทะเลตรงบางแสนนี่มันก็จะ เขาเรียกว่ามันจะหาดทรายมันก็จะคนละแบบ หาดทรายแถวชะอำนี่มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าหยาบๆหน่อย น้ำมันก็จะค่อนข้างขุ่นๆหน่อย มันจะไม่ค่อยใสเหมือนฝั่งทางบางแสน นะครับบางแสนนี่ไปกลับได้ไงบางแสน นะไปเช้าเย็นกลับไปได้กลับค่ำๆหน่อย แต่ชะอำนี่ ยกเว้นคนที่อยู่แถวบางขุนเทียนเนี่ยจะไปได้แต่ถ้าเลยบางขุนเทียนเลยอะไรเนี่ย จะ ลำบากหน่อย นะเพราะมันไกล นะครับ กลับบ้านแอดมินอยู่แถวรังสิตปทุมเนี่ยโอ้ ต้องไปค้าง นั่นก็เป็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่ง แถวชะอำแต่ถามว่าแต่ก่อนเนี่ยคนเยอะนะ แต่ก่อนยุคสมัยลุงตู่เนี่ยโอ้แอดมินก็เคยไปนะยุคสมัยลุงตู่คนเยอะมากนะ หาดนี่ไม่มีทางลงเลยนะ รถนี่จะติดแน่นเลย นะครับติดแน่นติดยาวเลยเรียกว่าไม่มีที่จอดรถ สมัยลุงตู่ จำได้นะเคยไปยุคตอนนั้นยุคสมัยลุงตู่จำได้ตอนที่ยัง ลูกยังไม่เกิด คนแน่นเอียด นะไม่มีที่ลงหาดแต่มายุคนี้ครับยุคเศรษฐายุคประชาธิปไตยฮะ นะแล้วยิ่งเลยผ่านช่วงโควิดมาด้วย มันก็ยิ่งแย่นะ นะอ่ะไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายก็อย่าลืมไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวชะอำกันหน่อย นะแอดมินไม่แน่ใจว่าชะอำนี่สสจังหวัดสสอันนี้หรือเปล่าสสส้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นะครับขนาดบางแสนนี่ยังเงียบเลยนะ ฉะนั้นคนเนี่ยมันไม่ค่อยไปเที่ยวอ่ะคนไม่ค่อยมีเงินเที่ยว นะนานๆจะไปทีขนาดที่พักยังโล่งครับที่พักแบบ โล่งมากนะ เพราะอะไรวะโรงแรมนี่เขาก็บ่นกันเยอะ โอ้ยไม่ค่อยมีคนมาพักเลยเงียบมากอะไรอย่างเงี้ยชะอำ นะ ล้างกันเป็นส่วนใหญ่ นะครับนี่วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์นี่จะต้องคนเยอะนะ ไอ้พวกแสดงก็โทษแต่ลุงตู่อยู่นั่นแหละ ถ้าเป็นพระลุงตู่นั่นแหละ เอะอะก็เป็นพระลุงตู่นั่นแหละเป็นพระลุงตู่นั่นแหละลุงตู่เศรษฐกิจไม่ดีมา8-9 ปีแล้วก็เป็นพระลุงตู่นั่นแหละ ไม่เป็นไรนะโทษลุงตู่ไปนะเดี๋ยวอีก4 ปีมันก็โทษลุงตู่ไอ้คนพวกนี้ สมองไม่คิดอะไรหรอกนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ